สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะมา เปลี่ยนกระถางเปลี่ยน การ ตั้งหลักของต้น บัวโขดหรือว่าสบู่เลือดนะคะ เป็นทั้งไม้สมุนไพรแล้วก็เป็นทั้งไม้มงคลนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกันนะคะ สำหรับอันนี้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับต้นนี้เดี๋ยวเราต้อง รื้อนะคะ เพราะว่าเขามีรากนะคะ ก็ไม่รู้อ่ะ ดินแน่นแน่น ดินแน่นมาก นี่ อันนี้เขามีรากแล้วนะคะ รากเขาจะเดิน เลื้อยไป ในดิน แต่อันนี้ดินแน่นมากนะคะ เราก็จะมาเปลี่ยนใส่กระถาง 5 นิ้ว 6 นิ้วนะคะ อันนี้ก็เถายาวแล้วนะคะ ใบของเขาจะมีลักษณะ อันนี้คือบัวโขดนะคะ หรือว่าบัวบก แต่ปกติแล้วเราก็จะเรียกว่าบัวโขดนะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาดูอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่เขาเรียกว่าสบู่เลือด สบู่เลือดนะคะ นี่ อันนี้เราเดี๋ยวเราก็จะกด ลงไปนะคะ อันนี้ไม่ได้ใส่กระถางใหญ่นะคะ ใส่กระถางเล็ก จะได้ดูแลง่ายขึ้นนะคะ นี่เราก็จะใส่ ดินเล็กน้อยนะคะ เคยเห็นหัวใหญ่ๆนะคะ ใหญ่มาก บางบ้านหัวใหญ่เท่าๆกับ กระเป๋งเลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะปักไม้นะคะ ให้เขาไต่นะคะ เพราะว่าอันนี้เถาเขายาวแล้วบ้านไร่วังพยอมก็ไม่กล้าที่จะตัดเถาเขาออกนะคะ พอถึงปีเขาก็จะยุบแล้วก็จะแตกขึ้นมาใหม่นะคะ อันนี้เราก็จะจัด เพราะว่าเคยไปเห็นที่บ้าน ของเพื่อนนะคะ เขาบอกว่า คุณยายปลูกไว้ ยาวเถายาวมากเลยนะคะ แล้วเขาก็ทำซุ้มให้เขาอยู่ให้เขาเกาะ สวยมากเลยนะคะ ใบของเขา ส่วนอันนี้ก็ เราก็จะขด ให้เขาเกาะแบบนี้นะคะ ต้องใช้ นี่ค่ะ เราก็จะให้เขาเกาะแบบนี้นะคะ ผูกเกาะติดกับ นี่ค่ะ ผูกเกาะกับกิ่งไม้ที่เราหามาปักไว้นะคะ ส่วนกระถาง เราก็หาหินนะคะ หินสวยๆก็ได้นะคะ อันนี้ก็ เป็นหินเก่าเขาเรียกว่าหินแม่น้ำนะคะ กับอิฐ เป็นบางก้อนนะคะ ที่หาได้ตามทั่วๆไปนะคะ เราก็เอามาเรียงก็จะดูสวยเย็นตาไปอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเรามีหินสีเราก็สามารถที่จะเอามาประดับได้นะคะ เดี๋ยวอันนี้ต้องหาเชือกผูกนะคะ ก็จะได้ เพราะอันนี้บ้านไร่วังพยอมก็รื้อมาจากที่เขาเกาะอยู่นะคะ ใบก็เลยบิดเพราะว่าน้ำหนักของใบนะคะ แต่ก็สวยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นบัวโขดหรือว่าบัวบกนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งต้นนะคะ อันนี้ที่เขาเรียกว่า สบู่เลือดนะคะ ขอบใบนะคะ ขอบใบจะเป็นสีแดงนะคะ อันนี้เขามีราก บาลังพยอมดึงกรอบขาดเลยนะคะ อันนี้เราเปลี่ยน ถ้าเปลี่ยนดินแล้วก็คิดว่าคงไม่มีปัญหาแล้วนะคะ นี่ เถาเขาสวยมากใบ เดี๋ยวเราก็จะหากิ่งไม้ให้เขาไต่ เราจะใช้โชว์โขดอย่างสวยๆเลยก็ได้นะคะ หากระถางเซรามิกใส่แล้วก็ หาหินสีมาโรยนะคะพอดีของบ้านไร่วังพยอม หินสีก็หมดนะคะ กระถางเซรามิกก็ กลางทุ่งแบบนี้หายากนะคะ ต้องตามสถานที่ท่องเที่ยวถึงจะมีจำหน่ายเยอะ อันนี้เราก็ทำใส่กระถางดำธรรมดานะคะ นี่ค่ะ ใบเขาก็จะห้อยเนี่ยเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเราจะทำดัดลวดก็ได้นะคะ ให้ก็ไต่ตามลวดก็ได้นะคะ ก็สวยเหมือนกันนะคะ สำหรับต้นนี้นะคะ เขาเรียกว่าสบู่เลือดนะคะ เพราะว่าขอบใบเขาจะมีสีแดงนะคะ อันนี้เขายังเล็กอยู่นะคะ นี่ค่ะ ทั้งสองต้นเลยนะคะ นี่ค่ะ ขอบใบจะมีสีแดงนะคะ ก็สังเกตไม่ยากนะคะ บัวบก บัวโขด หรือว่าต้นสบู่เลือด สบู่เลือดนี้ ในวงของเขานี้ก็ จะมีหลายชื่อนะคะ อันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จำไม่ได้นะคะ เยอะมาก อันนี้เปลี่ยนดินแล้วก็หวังว่าเขาจะเจริญเติบโตได้ดีนะคะ เพราะว่า เป็นดินใบไม้นะคะ อันนี้ต้นเขายังสั้นนะคะยังไม่ยาวเท่าที่ควรนะคะ อันนี้เราก็ประดับ ด้วย หินก่อสร้างนะคะ เพราะว่าหินสีหมด ก็ไม่เป็นไรเนาะ เราว่าสวยก็คือสวยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เก็บมาประดับ ว่าจะไปร่อนดูในทราย พอดีสั่งทรายมา เพื่อเททับ ปูน หล่อเสานะคะ ตอนนี้เราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เปลี่ยนกระถางใหม่เปลี่ยนดินใหม่นะคะ สำหรับ บัวโขดหรือว่าต้น สบู่เลือดนะคะ เป็นไม้สมุนไพรนะคะ สำหรับหัวของเขาหรือว่ารากของเขานี้ สามารถที่จะ นำมา ทำยาบำรุงร่างกายนะคะบำรุงเลือดบำรุงร่างกาย บำรุงของท่านชายได้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ